มาขับให้หายอยากก่อน Zx10r ฝาแดง ไม่คิดว่าจะได้ขับเหมือนกันนะทุกคนมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่นะแบบ ไม่คิดว่าจะได้ขับอ่ะ แต่ถ้าเกิดทุกคนทำมันไม่เกินความสามารถนะทุกคน ผมก็ไม่คิดว่าจะได้มาขับเหมือนกันนะ เรายังไม่เคยเบิ้ลแบบรอบตัดเลย มันไม่มีงอแงเลยนะเพราะว่า มันดีมาจากเจ้าของเก่าแล้วนะ จะถามว่าอ้าวเพิ่งซื้อมาขายทำไม มันต้องมีอยู่แล้วนะเพราะผมก็เพิ่งซื้อมาจริงๆแหละรถเรามันดีมากนะทุกคนมันแบบ คือผมไม่ได้มาอวยรถตัวเองนะแต่ไอ้ Private เนี่ยมันทำให้ผมเปิดโลกการขับรถบิ๊กไบค์มากเลยแล้วผมรู้สึกว่ามัน smooth นะพี่ชิปอะ แต่มัน หน่วงคือยังไงเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูกล้องนะดูจากกล้องนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ช่อง นิวฟีลโกนะครับสวัสดีมนุษย์โลกชาวไทยชาวจีนไทยทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ ตามหัวข้อคลิปเลยนะ โหแดดก็ไม่ค่อยมีนะแต่ก็ร้อนๆนะเดี๋ยววันนี้ เรา นะครับ จะไป ขายรถกันแล้ว ซื้อมาได้แป๊บเดียวเองนะจะขายแล้วนะครับทุกคนตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ ก็จะมาขับ เจ้า Private นะครับ Zx10r ฝาแดงของเรานะครับจดปี 2020 นะครับ เป็นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะไม่รู้ว่าขายได้ หรือเปล่านะครับแต่มีคนจองเรียบร้อยนะครับ ถ้าขายได้ก็คงจะเป็นการขับเจ้า Private ครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าจะส่งต่อให้เจ้าของใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ ดำเนินต่อไปไม่รู้จะเป็นไงต่อนะไม่รู้จะไปขับอะไรต่อ โอเคป่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนเดี๋ยวไปพูดตอนขับด้วยเนาะ นี่ครับเจ้า Private ก็จอดอยู่นี่นะครับ ก็ให้ทุกอย่างเขาหมดเลยนะไม่ได้ถอดอะไรออกเลยนะ นี่ครับ ให้ทุกอย่างเลยนะ ให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างไม่ถอดอะไรออกเลย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะตอนขับนะ สตาร์ทก่อน รถก็ไม่ได้ล้างเลยนะทุกคน เดี๋ยวว่าจะ ไปล้างรถให้เจ้าของใหม่ด้วย เดี๋ยวขับไป พูดไปนะครับ เดี๋ยวไปล้างให้เจ้าของใหม่ด้วยนะครับ ขึ้นชื่อว่ารถนะครับ ขาดทุนตลอดขาย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูตอนขับเลยดีกว่าปะ
ไปครับทุกคน ปะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองกว่าๆนะ คือเราโพสต์ขายเชื่อไหม ไพรเวทเนี่ย เดี๋ยวพูดเรื่องการขายก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย เรื่องการขายเดี๋ยวไปพูดตอนคลิปที่ขายด้วยเดี๋ยวผมจะตัดเป็นอย่างละคลิปเนาะตอนขายก็อีกตอนนึงเหมือนตอนบิวสันกับคูก้า เดี๋ยวอันนี้มา พูดถึงว่าผมก็ได้โพสต์ขายไปแล้ว ติดจองไปแล้ว โพสต์ขายไม่ถึง1 นาที30-40 วิออก นะครับตั้งราคาไว้ถูกนะครับโดนต่อโดนอะไรด้วยนะ ก็ขายไปนะเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะ ก็เราติดตามดูนะทุกคน มาขายก็ เดี๋ยว จะถามว่าอ้าวเพิ่งซื้อมาขายทำไม มันต้องมีอยู่แล้วนะเพราะผมก็เพิ่งซื้อมาจริงๆแหละ ก็หลายคนก็ถามแหละว่าขายทำไมแม่เบอร์ลินก็ถามนะว่าเอ้าจะขายทำไมรถมันก็ดีคือรถมันดีมากนะ มันไม่มีงอแงเลยนะเพราะว่า มันดีมาจากเจ้าของเก่าแล้วนะ มันดีมาจากเจ้าของเก่าแล้วนะทุกคน เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีนะบวกกับเรามาดูแลอีกนะมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะ คือที่ขายเนี่ยเพราะ แบบ คือแบบอยากจะเปลี่ยนไปหลายๆรุ่นนะอยากจะขับไปหลายๆรุ่นนะเอาที่มันตอบโจทย์ตอบสนองตัวเองนะ ทำไมไฟเขียวเปิดล่ะ วันนี้ อยากขับไปหลายรุ่นไม่ใช่ ZX10 มันไม่ตอบสนองแล้วนะไม่ตอบโจทย์แล้วนะคือมันตอบโจทย์นะ แต่ว่า คือเราอยากจะให้มันตอบโจทย์กว่านี้เราต้องหาไปเรื่อยๆหาขับไปเรื่อยนะ ขายคันนี้ก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> แถมแต่งแถม service อะไรเรียบร้อยแล้วหมดละคันนี้ น้ำมันเครื่องอะไร น้ำยาหล่อเย็น ก็เปลี่ยนมา เดี๋ยวก็ติดไฟแดงนะเดี๋ยวก็ขอพูด แล้วตำรวจจับไหมเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมาขับครั้งสุดท้ายก็แบบยังงงๆเหมือนเดิมเลย ตรงๆนะ อันนี้คือจากความรู้สึกผมจริงๆนะมันยังงงๆอยู่เลยแบบ เหมือนตอนในวิลสันเหมือนตอนในคูก้าเป๊ะเลย เหมือนตอนในคูก้าเป๊ะเลยไม่เหมือนตอนวิลสันนะตอนวิลสันนี่แบบขายแบบ ขายแบบอยากขายอ่ะ แต่ตอนไอ้คูก้า Z1000 อ่ะขายแบบงงเหมือนกันคิดจะขาย ตอนกลางคืนตอนเช้ามาโพสขายเลยแล้วก็ไปเดี๋ยวก็ออกเลย อันนั้นคูก้าไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง เอ้ยไม่ได้ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง ประมาณวันหนึ่งก็ออกเลยนะครับ แต่ไอ้นี้เนี่ย Private Zx10R ฝาแดงของเราเนี่ย คิดว่าจะโพสขายตอน คิดว่าจะขายอะตอนประมาณตี 2แป๊บนึงนะไฟเขียวแล้ว รีบเร่งก่อนเดี๋ยวโดนตำรวจซิล ก็เดี๋ยวไปขับไปล้างรถให้เจ้าของเก่าด้วยก็คิดว่าจะขายแหละทุกคนประมาณ เที่ยงคืนสมมตินะเที่ยงคืนผมนอนดึก เที่ยงคืนจะขายก็ ตื่นเช้ามาก็โพสขายเลยนะไม่ถึง1 นาที อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนไม่ถึง1 นาทีประมาณ30 วิเราลงเบอร์ไปด้วยมีคนโทรมาเลย มันไวมากแล้วเขาก็จองเลย เขาก็จองมัดจำเลยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูรถนะครับอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวไปพูดที่คลิปตอนที่ขายแล้วกันนะถ้าเกิด ขายได้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ขับ private นะครับ แต่มีคนจองทักมาเต็มเลย แต่เราก็ปิดให้คนที่โทรมา30 วิละ จองไว้ให้เรียบร้อยนะ รถเรามันดีมากนะทุกคนมันแบบ คือผมไม่ได้มาอวยรถตัวเองนะ บอก ไม่ได้มาอวยรถคันนี้นะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ผมบอกเลยว่าผมไปคล่อม Zx10R ปี17เอ้ยปี16มา1คัน ปี16มา1คันแต่อันนั้นอ่ะเขาเป็นกันสะบัด เปลี่ยนแล้วเป็น manual เป็น Öhlins manual อีกคันนึงเป็นZX10R SE เชื่อไหม แต่ละคันอ่ะ หนักกว่าของผมหมดเลยอ่ะแบบหน้ามันหนักอ่ะ หน้ามันหนักรถมันหนัก แต่ของเราเนี่ยมันเบามากเลยนะเนี่ย Private เห็นไหมมันเบามากเลย มันเบาจริงๆทุกคน มันเบาจริงๆแล้วแบบ เราก็คิดไปถึงไอตอนในวิลสันอะไอตอนในคูก้า Z1000 อะ คือของเราปี16ไอคูก้านะ มีโฉมมี slipper clutch แล้วปี16แล้วก็ไป เราลองไปคล่อมของปี2017อะมี slipper clutch เหมือนกันนะ Z1000 เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ปี16กับ17เชื่อไหมของปี17ของพี่คนหนึ่งอะ เบาของไอ้คูก้าอีกอะ เบาของไอ้คูก้า Z1000 ของเราอีกอะก็งงนะทำไมมันปีมันก็ ต่างกันปีเดียวมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะทำไมมันความหนักมันต่างกัน เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะยางหรือเป็นเพราะอะไรนะอันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะ อาจจะเกี่ยวแหละแต่คือแบบมันหนักแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ แล้วไอ้คูก้า ก็ขายไปขาดทุนเหมือนเดิมนะของแต่งเต็มคันนี้ก็ของแต่งเต็มเลยนะ เนี่ยไพรเวทเนี่ยก็ให้เขาไปหมดเลยนะ กุญแจก็2 ดอกครบ ก็มันดีมากแต่ติดอย่างเดียวเลยแบบ ยังไม่ค่อยได้ไปไหนกับ เจ้าไพรเวทนักเท่าไหร่เลย นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปขับเส้นกรุงเทพกรีฑาดีกว่าเดี๋ยว เราไปล้างรถให้เจ้าของใหม่ก่อน ก็มาขับไปให้หายอยากก่อน Zx10R ฝาแดง ไม่คิดว่าจะได้ขับเหมือนกันนะทุกคนมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่นะแบบ ไม่คิดว่าจะได้ขับอ่ะ แต่ถ้าเกิดทุกคนทำมันไม่เกินความสามารถนะทุกคน ผมก็ไม่คิดว่าจะได้มาขับเหมือนกันนะ ทรงสปอร์ตตัวพันนะแต่มันไม่เกินความสามารถของเราหรอก มันไม่ได้เกินไปทุกคนมันจับต้องได้นะทุกคนมันไม่ได้เป็นคันละแบบ10 ล้านอย่างเงี้ยคันละ 2-3 ล้านอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันน่าจะเกินเอื้อมเราไปหน่อยนะเราเป็นคนลากย่างไง แต่อย่างเงี้ยมันพอจับต้องได้นะทุกคนมันอาจจะดูแบบ คำพูดอาจจะดูเวอร์เวอร์หน่อยนะแบบไม่คิดว่าจะได้มาขับอ่ะแต่พอมาทำจริงมันได้ขับนะทุกคนสู้ๆนะ เดี๋ยวผมล้างรถให้เจ้าของใหม่ก่อนดีกว่าเขาไม่ได้ขอหรอกแต่อยากล้างให้นะ ล้างหน่อยครับพี่ <laughs> ครับ เขากำลัง ทำล้างนี่อยู่ อันนี้เดี๋ยวเราล้างให้เขาก่อนนะเจ้าของใหม่ เนี่ยก็ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ล้างเสร็จแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปล้างก็ เอาด้วยไหมคลิปล้างทุกคน เอาคลิปล้างมาเดี๋ยวตัดเป็นอีก EP นึง อ่ะเอาก็ได้ มาทุกคนล้างเสร็จแล้วไปต่อกัน ทำการล้างให้เจ้าของใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปล้างก็เป็นคลิปหน้านะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ไป อาจจะเป็นการขับเจ้า private ครั้งสุดท้ายนะ <laughs> ไปครับทุกคน ฝนเหมือนจะตกด้วยนะ วันนี้ ปึ๊บ ไปทุกคน ฝนเหมือนจะตกเลย ยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าเปลี่ยนท่อ SC มาความรู้สึกเป็นยังไง เอ้ยเปลี่ยนจากท่อ SC มาเป็นอาคาช็อตตี้แล้วก็ลิงก์ไปอาคาช็อตตี้แท้เนี่ยมันเป็นยังไง คือเดี๋ยวบอก คร่าวๆแบบง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่า มันขับง่ายกว่า SC นะมันขับง่ายกว่า SC นะ ครับ มันขับง่ายกว่า SC แล้วกันนะทุกคน รู้สึกว่าเตะ quickshift มันจะเสียงมันจะเพราะกว่า หรือว่ามันเพราะมันท่อมันเบากว่า SC มันก็ได้ยินเสียงยิงชัด เนี่ยนะมันได้ยินชัด เสียงระเบิดอะ มันได้ยินชัดนะทุกคน แต่มันไม่เร้าใจเท่า SC นะ SC แบบเสียงกังวานมากแบบดู ทุกคนเสียงเร้าใจไหม <laughs> เดี๋ยวไปหาที่เบิ้ลดังๆดีกว่าทุกคน เรายังไม่เคยเบิ้ลแบบรอบตัดเลย เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆก่อนนะทุกคน ชแวบไปเลยเนาะ เดี๋ยวชแวบไปตรงที่โล่งๆแล้วกันนะทุกคนไป มาทุกคนเราอยู่ที่ ถนนที่มันค่อนข้างที่จะโล่งหน่อยนึงละ เดี๋ยวไปขับกันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะเจ้าไพรเวทที่ได้ขับเจ้าเพราะว่าข้าจะขายแล้วไม่ใช่อะไรหรอก เจ้าอย่างงอแงนะ ฝนเหมือนจะตกเลยทุกคน ซิ่งเลยนะ เชื่อไหมไม่เคยขับแบบนี้เลยนะ เนี่ย ขับเร็วๆอะเคยทุกคนแต่ไม่เคยขับแบบ กระโชกโฮกฮากแบบนี้ เปิด traction ไม่อยู่นะ เคยปิด traction วิ่งแล้วก็เหมือนกัน เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆเบิ้ลกัน ที่เป็นป่า ตะลุยป่าฝ่าดง เสียงระเบิดดังเพราะมากทุกคนแต่ไม่รู้ในกล้องมันจะได้ยินเพราะหรือเปล่า เนี่ยแต่ถ้าเกิดบิดรอบสูงๆอ่ะมันไม่เพราะเลยอ่ะดูนะ แบบบิดรอบเกินแบบ8 9 10อย่างเงี้ยมันไม่เพราะเลยดูนะ เห็นไหมมันไม่เพราะเลย มันสู้แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวดูนะ ดูนะ เห็นไหมแบบนี้มันเพาะไว้อะ <laughs> ยิ่งตอนออกตัวยิ่งจะเพาะเดี๋ยวลองดู ตอนจะแบบขับช้าๆนะเริ่มจากออกตัวตั้งแต่แรกๆอ่ะ เป็นไงก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมคิดว่า 6,000 รอบอ่ะกำลังโอเค ถ้าเกิดอยากให้มันได้ยินเสียงระเบิดนะไม่รู้ดิ มันพูด ไม่ค่อยถูกว่ะทุกคน ต้องแบบ เนี่ย ต้องมาลองขับเองมันถึงแบบจะรู้ว่า รอบไหนควรเตะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดให้ไล่ตั้งแต่แบบ1ไปถึง6อย่างเงี้ยมันก็ไม่พอนะเหมือนมันต้องเล่นรอบ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันจะดังแบบปักนะ แต่พอเกียร์5เกียร์6ก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเพราะมันเริ่มวิ่งไวแล้ว โคตรซิ่งอะเราคลิปเนี้ย ตรงนี้ก็ได้ไม่ค่อยมีบ้านคนมันกลางวันนะ นี่ตรงนี้เลยไม่ค่อยมีบ้านคน เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ดูนะทุกคน ท่อ อาคาพวิกชัตตี้นะ รถมันก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนมันกลางวันนะแต่มันไม่ค่อยมีบ้านคนนะเดี๋ยวเราลองดู มีไฟด้วยนะ เสียงเพราะกว่า S4 มั้งเนี่ยตอนเบิ้ลเนี่ย เป็นไงทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง คนเขาจะด่าปะวะไม่มีคนเว้ย โอ้โห โอ้โห เร้าใจวัยรุ่นว่ะ ไม่รู้มีวัยรุ่นชอบเปล่า ไป ออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ออกได้ เฮ้ยเจอดูคติ สวัสดีครับ โอ้โห น้ำมันเตือนอีกแล้ว เดี๋ยวลองเกียร์ว่างเบิ้ลนะ โอ้เสียงแม่งระเบิดแบบตุบตุบตุบไปทุกคน รอบสูงๆคือคลิปไม่ค่อยมันเลยหน่วงด้วยแบบมันก็ชากหัวพุ่งอ่ะ กลับรถตรงไหนใต้สะพานนะ ดูคติ โอ้พอเครื่องเริ่มร้อนนะมันเริ่มยิงแบบปูฟังปูฟัง เป็นไงทุกคนเสียงก็เพราะอยู่นะ ท่ออาคาช็อตตี้แท้เนี่ยลิงก์ไปอาคาด้วยนะ นี่โฆษณาหน่อยเยอะๆ Quickshift โคตรเนียนแต่มันหน่วงเนียน ต้องไปจูนต้องไปแฟดนะแต่ผมไม่อยากไปจูนไปแฟดไง quickshift เนียนๆแหละบอกเลย ไพรเวทสุดยอด โอ้โหยิงเป็นว่าเล่น โคตรสนุกอะทุกคนตัวฝาแดงอะนะ มันมี quickshift มาจากโรงงานมาแบบเดิมๆนะแบบมีดาวมา16ก็มี16 17 18ก็มี quickshift แต่มันไม่มีดาวอันนี้มีดาวด้วยแล้วผมรู้สึกว่ามัน smooth นะ quickshift อะ แต่มัน หน่วงคือยังไงเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูกล้องนะดูจากกล้องนะ เห็นไหมเหมือนหัวผมมันจะกระชากอะ มันไม่แบบไม่เนียนไปเลยอะ ต้องพูดว่ามันไม่ราบลื่นมันไม่ราบลื่นมันแบบ ปื๊ดอย่างเงี้ยมันจะไปแบบ ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยมันไม่ปื๊ดไปเลยอะเข้าใจไหม ดูนะดูนะ เห็นไหมสังเกตได้หัวผมจะพงก ถ้าเกิดไปรอบสูงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดรอบ ต่ำๆอ่ะที่มันพอๆอ่ะมันก็จะไม่พงก เห็นไหม มันก็ไม่พงก เห็นไหมไม่พงก ผมชอบเตะตอน 6,000 7,000 นะ รู้สึกว่ามันเพาะดีแล้วมันหัวไม่พงกด้วย เป็นไงประมาณนี้ทุกคนโอ้ เจ้าจะอยู่ในความทรงจำของข้าเจ้าไพรเวทเพราะว่า อยู่ในความทรงจำทุกคันแหละ ขับคันไหนมาเราก็จำ feel ไว้นะ แต่ไอ้ไพรเวทเนี่ยมันทำให้ผมเปิดโลกการขับรถบิ๊กไบค์มากเลย เพราะมันมี quickshifter เดิมจากโรงงานเนี่ยแหละผมเคยใส่นะ quickshifter ของแต่งอะ ไม่มันเลยบอกเลยว่าไม่มัน ว่าวบ้างอะไรบ้างอันนี้ มันมีว่าวนะแต่แบบ เตะ100 ครั้งจะว่าวแค่ครั้งหรือ2 ครั้งอะ ว่าวนี่คือเตะเกียร์ไม่ไปนะบางทีเตะแล้วมันก็ไปเกียร์ว่างอะไรอย่างเงี้ยตอนเกียร์1ไปเกียร์2หรือเกียร์2เกียร์3เกียร์4เงี้ย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะทุกคน มาขับเจ้าไพรเวท อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะขายรถแล้ว เสียงแม่งระเบิดเพราะกว่า SC อีกมั้งเนี่ย แต่ SC ขับมันกว่า คือ SC ขับมันกว่าเอ้ยไม่ใช่คันนี้ขับมันกว่า ไอ Akrapovic ขับมันกว่านะไม่ใช่คันนี้หมายถึงท่อ Akrapovic Shorty อันเนี้ยนะขับมันกว่า แต่ท่อ SC อ่ะเล้าใจกว่า แบบมันดังตั้งแต่สตาร์ทเลยแบบคนก็มองอะไรอย่างเงี้ย คือเท่เลยอ่ะ <laughs> ไป ถ้าเกิดมันเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนมันผมจะมีที่ให้ขับเล่นแบบ เยอะกว่านี้แล้วก็ไม่ค่อยมีรถ แต่นี่มัน3 โมง 4 โมงเย็นไงรถมันก็ ยังไม่ค่อยมีหรอกแต่มันก็เยอะอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นอ่ะ5 โมง 6 โมงเนี่ยรถเพียบ ผมชอบรถที่มันมี quickshift แล้วมันระเบิดอะสับระเบิดอะสับระเบิดโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะแบบแค่เตะ quickshift ก็สับระเบิดเลยอะ แบบสับแล้วมันดีเสียงดังวืดปังปังอย่างเงี้ยชอบมาก ไอ้ท่ออาคาอันเนี้ยก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่ต้องรอบแบบกลางๆนะ ไปปลายไม่ได้เลย เนี่ยถ้าเกิดเตะรอบต้นนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้เกียร์มันจะเสียหรือเปล่านะเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย 4,000 มันจะเป็นอย่างเงี้ยฟังนะ เห็นนะ มันจะเป็นเหมือน2 จังหวะ ตืดตืดตืดอ่ะเดี๋ยวดูให้ใหม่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  เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆมีสองจังหวะวืดตืดเห็นไหม เห็นไหม แต่อย่าไปเตะบ่อยทุกคนเดี๋ยวกลัวมันจะเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนคลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ น้ำมันก็จะหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาตอนเย็นนะ ก็เลย ไปล้างรถไปทำอะไรให้เขา ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปล้างรถคลิปต่อไปก็เป็นคลิปขายรถนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าเราจะขับรถรุ่นอะไรต่อนะก็ยังเป็นบิ๊กไบค์เนี่ยแหละเพราะเราชอบนะ โอเคทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ นิวฟีลโกด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครมีอะไรสอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมอยากอ่านคอมเมนต์มากทุกคน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ